ลงขี้เลื่อยให้เด็กๆใหม่พี่น้อง ลงขี้เลื่อยรถ 10 ล้อเด้อพี่น้อง 10 ล้อ เพิ่นว่า 500,000 วอนนะพี่น้อง คันหนึ่ง หลายคักเลยพี่น้อง ค่าขี้เลื่อยมาลง คันละ 500,000 วอน ไปหาเล่นขี้เลื่อย ยืนเฝ้าอยู่พี่น้อง มาก็นอน ตื่นเต้นนี่พี่น้อง มีความสุข งัวนี่ บางตัวกิน <laughs> มันยำเล่นเนาะ เอ้า ดื้อคัก ความสุขสนุกมันนะ ได้ขี้เลื่อยหม่องนอนใหม่ งัวมันมักสะอาดเด้อพี่น้อง แต่ว่าบางทีเนาะ มันก็ขี้ใส่ มันก็บ่จักหม่องมันขี้ใส่หม่องนอนมันโลด แต่พัดลมใหญ่เด้อพี่น้อง เป่าออก เอ้ยเนาะ ขึ้นไป ตักขี้งัวออกแล้วก็ลงขี้เลื่อย พัดลมใหญ่ก็ดูดเป่าออก ตัวนี้ก็ลง เอาขี้เลื่อยเก่ามาลง ช่วงนี้อากาศมันหนาวพี่น้อง มันก็เลยต้องลงดู เดือนละเทื่อได้เนาะ อากาศมันเย็นแฮง ก็ต้องลงไปเนาะ เวลานอนมันจะได้นอนสบาย บางตัวก็มากินน้ำ พี่น้อง บ่ขอตัวกันเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า